วานเดอร์หลุยจี้เข้าไปอีกแล้ววานเดอร์หลุยเจอกับธนาทิพย์โยกโยกแล้วโยกอีกแล้วก็เปิดเข้ามาได้ลูกนี้มงโอ้โหไปชนคานยังไม่เข้าครับมามูดาดา
ดูอีกครั้งครับวันเดอร์หลุยเปิดมาแล้วก็ลูกนี้ พุ่งมาโหม่งนะครับของมาโมส